ไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการหน่อยเป็นการไล่ล่ายิงกันเห็นบอกสิบกว่านัดถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วประเด็นที่ตีกันเนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องระหว่างแม่กับแม่ก่อนแต่ระหว่างเมื่อแม่กับแม่ตีกันเนี่ยตอนหลังลากมากลายเป็นลูกกับลูกบ้างเนี่ยนะฮะเอาเปิดภาพที่เกิดเหตุก่อนเอาทั้งคนเจ็บแล้วก็ปลอกกระสุนที่เกิดเหตุก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวขึ้นผังตัวบุคคลให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะตัวของคนเจ็บเองเนี่ย
ค่ะ
เห็นบอกว่าก็คือคุณพงศกรถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณพงศกรเนี่ยแกถูกยิงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเข้าที่ก้นข้างขวา
ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็คือคุณสุภนาทีสุภนาที
ค่ะ
คุณสุภนาทีเองเนี่ยไหนเอ่ย คุณสุภนาทีเนี่ยถูกฟันได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
สุภอ่ะเดี๋ยวให้ดูผังหน่อยสักนิดนึงเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะฮะเพราะตัวละครมันจะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าย่อด้วยเพจและก็รูปภาพมันจะเข้าใจง่ายขึ้นอย่างที่บอกตอนแรกแม่กับแม่เนี่ยมีปัญหากันก่อนระหว่างเมื่อแม่กับแม่มีปัญหากันเนี่ยแล้วมีการอ้างว่าฝ่ายแม่ไปบุกบ้านอีกหลังหนึ่งมีการไปงัดบ้านอีกหลังหนึ่งหลังจากนั้นคราวนี้เมื่อลูกเริ่มรู้ลูกก็เลยขอนัดเคลียร์กันบ้างระหว่างลูกแม่ปาล์มถูกไหมฮะ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือเอ่อขออภัยระหว่างในปาล์ม
ลูก
กับ
ค่ะ กับทางด้านของพงศกรก็คือแม่ค่ะ
เขาไม่ใส่ชื่อแม่มาเออ ไม่มีชื่อแม่มั้งเหรอเนี่ยฮะเขาเขียนแม่ในปาล์มกับแม่ในพงศธรสองแม่ตีกันแล้วก็กล่าวอ้างว่ามีการไปบุกรังควานกันหลังจากนั้นลูกทั้งสองก็เลยจะเปิดศึกจากการให้ระหว่างคุณปาล์มกับคุณพงศกรโดยวงจรปิดเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับเมย์
ก็จะเป็นตอนทะเลาะค่ะตอนสี่ทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะจะเห็นกล้องวงจรปิดได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดค่ะ
นี่ เลยเหรอเอาต่อมาเลยครับ
มีประมาณเจ็ดนัดด้วยกันค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็วิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มีการเบิ้ลเครื่องเพื่อที่จะขี่ออกจากตลาดไปค่ะ กล้องวงจรปิดตัวที่สองนะคะจะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากตลาดเป็นจำนวนหลายสิบคันเลยค่ะ
นี่ก็คือกำลังจะบอกว่าเป็นกลุ่มปาล์มหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลุ่มปาล์มเพราะว่าทางฝั่งพงศกรกับสุพนทีเนี่ยเขาบาดเจ็บถูกยิงกับถูกฟันก็เลยกำลังกล่าวโทษว่าเอ๊ะกลุ่มปาล์มเนี่ยมีการไปไล่ล่าเขาหรือไม่ล่าสุดเนี่ยนะครับผู้ชมฮะหลังจากเกิดเรื่องอ่ะผมไปไวนิดนึงนะฮะไปคุยกับคุณบุษยาคุณบุษยาเนี่ยเป็นแฟนของทางด้านพงศกรก็เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของคุณพงศกรเนี่ยกระสุนฝังในและต้องผ่าตัดลำไส้ปมทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอะไรเม
ค่ะ ปมทั้งหมดก็มาจากเหตุการณ์ที่ทางด้านของแม่เนี่ยมีการทะเลาะกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ลูกต้องมีการไปเคลียร์ปัญหากันเนี่ยนะคะ
คือต้องบอกงี้ฮะต้นสายปลายเหตุคือแม่ของในปาล์มตามข่าวอ้างนะแม่ในปาล์มขนพวกคุณผู้ชมฮะมาพังห้องแม่พงศธร
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณพงศธรกับคุณปาล์มเขาก็เลยต้องขอเจรจากันแต่จังหวะที่มานัดเจอกันคราวนี้คุณพงศธรก็โดนเล่นอีกโดยฝั่งของพี่ปาล์มอ้าวฟังเสียงแฟนคุณพงศธรหน่อยฮะ
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องของแม่ค่ะแม่แฟนหนูกับแม่
แม่คนก่อเหตุ
ใช่
ทำไมมันเรื่องอะไรกัน
คือหนูว่าไม่รู้เลยค่ะแล้วแฟนหนูหนูก็บอกแฟนว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาเคลียร์กันเองใช่เพราะเราเป็นเด็กหนูก็คุยกับเขาอย่างนี้แต่สักพักหนึ่งอีกพอวันเสาร์แม่โทรมาตอนตีสองบอกว่าเขาแม่แม่อีกฝั่งหนึ่งที่มีปัญหาการพาลูกมางัดห้องผู้ชายประมาณสองคนสามคนใช่ค่ะแล้วเขาก็โทรหา
ย้ำนี่คือฝั่งคุณพงศธรซึ่งบาดเจ็บถูกยิงกระสุนฝังในเอากลับมาตรงนี้คำถามคือแม่กับแม่ทะเลาะกันแล้วลูกได้มาไล่กันเองอีกเนี่ยนะฮะล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมเอาพี่ปาล์มหน่อยเพราะพี่ปาล์มก็ถูกระบุว่าไปไล่ยิงคุณพงศธรเขาวันนี้คุณปาล์มนะฮะปรากฏตัวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เอาตัดภาพไปที่คุณปาล์มหน่อยสิเพราะเห็นบอกว่าวันนี้ต้องมาพบกับตำรวจแล้วก็เอาปืนมามอบให้กับตำรวจด้วยมันจะมีภาพอินเสิร์ตปืนด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดขึ้นมาสักนิดนึงประเด็นก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยตัวของปาล์มเนี่ยเขาเล่าว่ายังไงครับเมย์
ค่ะ คือมันเป็นเรื่องของครอบครัวสองฝ่ายอะค่ะทางด้านปาล์มบอกว่าสาเหตุมาจากเมียใหม่ของพ่อเลี้ยงมาทำร้ายแม่แม่น่ะเป็นเมียเก่าของพ่อเลี้ยงอยู่อีกฝ่ายแล้วล่าสุดถูกทำร้ายแม่มาเล่าให้ฟังว่าตอนบาดเจ็บเนื้อตัวเขียวช้ำหลายครั้งเขาตบตีแม่บ่อยๆแต่แม่ไม่ได้ไปแจ้งความตนเองเห็นว่าแม่ถูกทำร้ายก็เลยโมโหแทนแม่ก็เลยฝั่งนู้นอ่ะฝั่งเมียใหม่มีการมาโพสต์ประจานโพสต์แขวะด้วยทำนองว่าปาล์มเนี่ยเหมือนเป็นลูกลูกข้างแคร่อะไรทำนองเนี้ยก็เลยมีการนัดออกมาเคลียร์ประเด็นก็คือเมียใหม่พ่อเลี้ยงมาตีกับแม่ซึ่งเป็นเมียเก่านั่นเองแล้วก็มีการทำร้ายกันมาก่อนหน้านี้สุดท้ายพอลูกมานัดเคลียร์ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและเขายืนยันว่าเขามีแต่ไม้กับปืนไม่มีมีดค่ะ
นะ
ผัวเมียครับ
ผัวเมียคือพ่อเลี้ยง
ของพ่อเลี้ยงกับฝ่ายทางแม่เขาครับ
ฝ่ายทั้งแม่เขาเป็นใครอะคะ
เป็นเมีย เมียใหม่ เมียใหม่ของพ่อน้าเนี่ยครับพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงเราอ่ายังไงเขายังไงเขาทำร้าย
ครับเขาตบเขาตบตีแม่ผมครับ
อืม
แต่แม่ผมไม่ได้ไปแจ้งความอะไรครับเขาตบเขียวเข่าเขียวศอกแตกเลยครับ
แล้วเรารู้ได้ไง เราเห็น
แล้วทำบ่อยครับผมก็ถามผมก็ถามไปเลยใครทำแม่อะไรอย่างนี้แล้วหลายรอบแล้วครับ
แม่
แล้วที่ว่าไปไปพังห้องนี้ไปพังห้อง
แล้วเขา ไม่ได้พังครับ
ไม่ได้พัง
ครับแค่เรียกเขาออกมาคุยเจรจาเฉยๆแต่ลูกเขานัดผมหมั่นไส้ผมด่าผมในเฟซประจานผมไอเด็กข้างไข่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ กูเจอที่ไหนไม่รับประกันนะอะไรอย่างเงี้ยเจอที่ไหนเล่นที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเลยออกมาเคลียร์กัน
ครับ
อืม
เขาเป็นคนนัดมาตอนแรกผมยังไม่ออกไปแล้วครับ
ฝั่งเรามี
อ๋อสุดท้ายที่บอกว่าแม่กับแม่ตีกันคือเมียใหม่กับเมียเก่า
อืม ใช่ค่ะ
แล้วลูกเมียใหม่กับเมียเก่าก็เลยเกิดศึกคอมเมนต์กัน นี่คุณพ่อต้องมาระงับศึกแล้วนะระงับศึกทั้งเมียใหม่เมียเก่าแล้วก็ระงับศึกทั้งลูกลูกเมียเก่ากับลูกเมียใหม่ด้วยนะคุณพ่อนะไม่งั้นนี่จะฆ่ากันแล้วนะฮะเอาประมาณนี้ฮะโดนจับแล้วนะครับ